สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้อง9 โมง 10 โมง ป้า หลานสาวก็ได้พุ่น หลานสาวตำมากันม่วงพี่น้อง พอดีมื้อนี้ ไอ้ไส้ลุงใหญ่ กับเบาน้อยมายาเรือซอยพี่น้อง ใส่ขี้ซี่เรือ ใส่ขี้ซี่เนาะบ้านจังบ้านเบาเอนี่เอิ้นนี่ว่าไม่ขี้สีเนาะครับเนาะ แต่พี่น้องห่างอันตะวันออกเพิ่นเอี่ยวอัน ยังใหญ่แก้วมาให้ยาอยู่พี่น้องแต่เฮ็ดบ่เป็นกันบ่เป็น บ้านบ่าวเอจะใส่ขี้สียาครับ นี่ ไป ผลงานของอายของชาย
สวัสดีครับ
ลุงใหญ่ ความว่างของหมู่บ้านพี่น้อง
ของหมู่บ้าน
<laughs> มาช่วย บ่าวเอยาสาวบ่าวเอบ่แล้วเป็นจักเทื่อแล้วว่าขึ้นแต่ปีกายนี้ครับ จนได้ควบเก่าแล้วชัด อ้าวครับ
มือดีแล้วปะเนี่ย รูปบรรยายมาแล้ว
นี่คัดมายังเรียบร้อยครับแล้วก็เปลี่ยนซี่หาซี่ใหม่ให้เนาะครับ เบาน้อยเป็นผู้ปรุง <laughs> ปรุงขี้สี ขี้สีเนาะบ้านผมเอิ้นขี้สีครับผสมกับโซล่าบางคนก็ว่าคือบ่เอาน้ำมันส้นฉัน บางครั้งน้ำมันส้นมันใช้เวลานานพี่น้องมันงมแล้วมัน แล้วกินมันแห้งหอมเนาะครับเนาะน้ำมันส้น
ก็ดีกันน้ำมันยางนะครับ นี่
ถ้าน้ำมันยางให้หอมเนาะ
โอ้คาถาน้ำมันยาง
ถ้าน้ำมันยางอะ ถ้าน้ำมันยางเบาเอ๋เห็นแต่พุ่นแล้วระยองพุ่นนะครับ อเกษมสันจำกัดสันว่า อยู่ทางใดเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นบ่เขียนชื่อไว้ว่าเพิ่นอยู่ทางใด เดี๋ยวครับ ได้แล้วบ่นะ โอ้ทึบ
นี่แค่เที่ยวนั่นนี่
เอาเลยบ่ยาเลยบ่
เอาเลยแล้ว
ฮะ
เอาเลย
ไปสันนะ
นี่ได้ล้างมือแป๊บเดียว
โอ้พี่น้องว่าเอาเลยฉันเอาให้แล้วเลยฉัน แล้วก็แล้วเนาะพี่น้องเหลือแต่ง่ายครับยานี่เราก็สิ เอาตากแดดไปก่อน นี่ก็จะ พุด มองนี่เนี่ย มันมากันเกาะคือไประยะนี้แล้วเนาะมักมองเขาเกาะอ่ะ นี่ไอ้ ป่านหาแป้งเลยบ่ไอ้
แข็งเลย
โอ้ เอารีบกันไป เมื่อจุบน้ำมันอย่างสิพี่น้องแล้วก็ลูบ อัดหู โอ้ไก่ก็มาหุ่มมาซ้อพี่ดีพี่น้อง มา ช่วยกัน <laughs> ว่นหลานสาวก็ได้นั่งยิ้มนั่งหัวเพิ่นแล้วก็ย่างมาตรวจงานอีกแล้วพี่น้อง หลานสาวคนสวย เรียบร้อยพี่น้อง ทาเรียบร้อยยาเรียบร้อยลูบน้ำมันให้เรียบตอนนี้ก็ ปล่อยให้แดดเนาะครับเนาะ กับขี้ซี่ทำงานของเพิ่นเนาะครับเนาะ ให้มันละลายเฮ็ดหยังก่อนครับก็สิได้ ง่ายขึ้นง่ายขึ้นกับยาภายในครับผม ยาภายในโอ้ยไก่ก็ได้พี่น้อง ว้าไก่ขนาดเด้อพี่น้องเนี่ยไก่ก็ได้ โอ้หมู่นี่เว้าเลยพี่น้องนี่ บ่เป็นหยังดอกตี้เนาะ สวัสดีครับสวัสดีสุผู้สุคนครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ มื้อนี้ก็อยู่ในเตาไฟพี่น้องขึ้นมาแล้วพี่น้องลงไปอันยามตุ่มกับยามเบ็ด กุ้งก็เลยได้น้อยนึงก็เลย หลานสาวคนงามขอพี่น้องก็เลยให้หลานสาวไปกินเนาะครับเนาะ หลานสาวคนงามหากระตื่น <laughs> เล่าก็ได้ ช่วงนี้ซบเซาพี่น้องแต่บ่าวแอก็เตรียมอยู่ครับก็อย่าเลือแล้วเนาะครับเนาะอย่าเลือแล้วเราก็ เอาไว้อีกหลายมืออยู่พี่น้องแล้วก็สิง่ายขึ้นแล้วก็สิยา แล้วก็สิทาสีเนาะพี่น้องเนาะให้ครบเซตไปเลย แล้วก็ได้มือลงก็ยังค่อยสิลงหรือสิลงสงกรานต์พุ่นหรือสิก่อนสงกรานต์ยังมันฮู้จักอยู่นอกจากป่าพี่น้อง แต่ป่าบ่ขึ้นมานี่บ่าวแอก็บ่อยากลงอยู่พอลงแล้วก็สิได้ ลุยเลยนะพี่น้องเพราะว่ามองบ่าวแอก็เริ่มเตรียมไว้ได้แล้ว นะสวนแม่น้องไผ่เนี่ยครับตำสมบักฮุงก็ได้บ่มีบักฮุงเฮิมครับช่วงนี้มีแต่บักฮุงน้อย นี่ก็บ่ทันได้หดอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ได้พุ่นละมื้อแลงพุ่นละหดยามมื้อเว้นมันแดดร้อนพี่น้อง แดดร้อนแล้วมันนั่น นี่บักฮุงนี่แหละครับ เขียวๆนี่ล่ะพอได้ตำ นี่มะเขือเทศเฮาก็ได้ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องฮอดมีอ้อยดำหมดเด้อพี่น้องเพิ่นอ้อยดำลุงค่ำเอามาให้ ปลูกขึ้น3กอใหญ่ๆนอกนั้นตายพี่น้องเพราะว่ามันแล้งคักฝนบ่มาเนาะ อันนี้ก็หดน้ำพอได้อัน หดผักพอได้หดเพิ่น นี่พริกกระแดงสิล่ะครับหน้าแล้งมาลงมาแล้ง สารอาหารก็บ่ค่อยนั่น บ่ค่อยมี น้ำก็แห้งคักอยู่เด้ บ่าวแอโยนจมเลยเด้พี่น้องจมบ่เห็นเลยนี่น้ำแห้งเห็นโพเลย เดี๋ยวขึ้นทางใดเนาะบัดนี้รอบใหญ่บ่าวแอ หรือตัวกัน โอ้ยพี่น้อง ถึกคักถึกแน่ ห้าโต <laughs> โอ้มันเถอะเนาะ โอ้ ฟาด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  มาจากไหนต้องหาตัวพี่น้อง โอ้ยว่าจะได้งมหอยกินก็ได้ เอาไปต้มจักโตพี่น้อง ต้มเศร้านี่ละบัดนี้ โอ้หาตัวพี่น้องไม่แต่เป่งๆเลย มีแต่เป่งๆเลย เปิดตัว แม่น้องไผ่ให้ฟิตก็บ่ได้เด้พี่น้องบ่กินเบ็ด แหวานก็บ่ได้เด้นี่มุดตมพี่น้องเอ้ย นี่บัดสุดท้ายเพิ่นมาเข้ารอบ เบาแย่ หมักไว้ก็ได้ มาใหญ่ๆ อันนี้ปล่อยพี่น้องปล่อย เพราะว่าอยู่ผู้เดียว ไปต้มจักสองตัวก็พอเนาะพี่น้อง ปล่อยสามตัวนี่เอาตัวใหญ่ๆนี่ ไปต้มปะพี่น้องต้มแบบขี้ขมๆจักหน่อยวะ เพราะว่า บ่าวแอมักเพราะว่ากินแต่อันนั้นแล้วพี่น้องอ่ะมาต้มขมๆน้ำกันครับกับต้มสมบักฮุงว้า บ่ได้กินหอยแต่พี่น้องมื้อนี้ บ่าวแอก็ไว้ต้มขมๆต้มใส่แด่เส้นดอกเพิ่นว่าใส่ขี้เพิ่นบ่กินน้ำว่าซั่นบ่าวแอเลยอดเลยบ่ได้ใส่ขี้พี่น้องมื้อนี้ เขาก็ซิกแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอขอตัวอาบน้ำตากผ้าก่อนพี่น้องเพราะว่าปั่นผ้าไว้ตั้งแต่ ก่อนลงน้ำพุ่นสาวก็ตำสมบักฮุงพี่น้องพุ่น เอาพุ่น ลองเบิ่งพี่น้องระดับฝีมือได้ขันเทียบได้แต่พุ่นพี่น้องบีบที่พุ่นได้เหนือจากปากคกขึ้นมาพุ่นเลย ว่าอ๋อโยนแล้วพี่น้องโอ้ กะละมั่งหนึ่งพุ่นได้เล่า เอาขึ้นออกหยังก็ใส่น้ำลังก็ได้เด้อ พุ่นพี่น้องลีลาเราบ่ธรรมดาเด้ ปึ๊บ โอ้ ค่าจำสากรถพี่น้องพุ่น พุ่นโอ้แตกซะเนาะเอาเสียมเสียม มาให้ออกกล้องน้ำดอกเอาเสียม เป็นจังได๋เจ้าของตำตาหงายหลังบ่เลยนี่ โอ้เป็นจังไดเนาะ เป็นได เงาครับโอเคก็โอเคตัว แล้วเราสิเทจังไดเด้เอาเทตัก โอ้วนแล้วเราเอา โอบง่วมเลยเราว่าพี่น้องบ่แม่นกุ้งเต้นเด้อพี่น้องเราว่า ตำส้มมักฮุงเด้อง่วมขุบบุบเด้อใครซะว่าถือถ้วยถือจานอยู่พี่น้อง น้ำเดือดแล้วก็สิใส่ข่าตะไคร้หัวหอมพี่น้อง โอ้ เดือดคักปึ๊บ สักครู่ยังค่อยนั่นไปเอายังมาแล้วล่ะโอ้พี่น้องร้านไปเอาคามา เอาใส่เรียบร้อยแล้วคาไง ว้าตัว กะปิพี่น้อง ใส่กะปิอย่างหน่อย กระเด็นพี่น้องกระเด็น เลี่ยงใส่ละเลี่ยงใส่พี่น้องโอ้หลานสาวเป็นยังไงเนาะ กลางข้าข้อพี่น้อง ละลายมัน หมดเลยพี่น้องโอ้โหเฮียเฮียเฮีย โอ้ยแห้งหน่อยเนาะพี่น้อง รสดีครับผม รสดี สอนใหญ่ๆยักหน่อยพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้เข้มพี่น้อง รสดี ตามด้วยผงชูรสเนาะพี่น้อง รสชีหลายๆยักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาเล็กน้อย เอามีขีดถุงโปเนี่ยออกเด้อพี่น้อง เสียงโอะโอะแล้ว สิบมึงกันพี่น้อง โอ้ นัวหอมกะปิพี่น้อง สุดยอดแล้วพี่น้อง เบาแอวหอมใส่ก่อน เลี้ยวอีกแล้วพี่น้องปลานิลใหญ่ถึกรอบยุสะพี่น้อง <laughs> รอบใหญ่นะต้มยำใส่ โอ้พริกป่นหอมๆพี่น้องโรยอันนี้มกหยวกพี่น้อง ของหลานสาวเอามา สู่ซุ่ม แล้วก็ฝีมือหลานสาวคนงามตำส้มบักฮุงพี่น้อง มาเด้อครับกินน้ำกันแซ่บๆ หลานสาวบ่อยากออกกล้องน้ำดอกพี่น้องเมื่อนี้ ปาโถ ตักใส่แล้วล่ะ บ่กินตามันติ
อาบ่นั่งทางนี้
หมกหยวกพี่น้อง เด้อ โรยพริกปรุงหอมๆใส่กะปิพร้อมมื้อนี้พี่น้อง โอ้ คักคัก ความนัว ความแซ่บ เอ้ยตำส้มร้านเช้าไหม คือแห้งแล้งอ่ะสีจีดจาดเถอะ <laughs> ถือว่า แซ่บอยู่พี่น้อง เบิ่นสองคำก่อนย่านเขาเจ้าว่ามาตำให้กินอีกร้านเช้าพี่น้อง โอ้ ออกหลายๆไก่น่ะเนาะพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆพี่น้องมายามก็จะได้ เป็นอาหารพี่น้อง
ออม
ออม หลานสาวว่าออม
ใส่กระดูกหมู
หมกหยวกใส่กระดูกหมู โอ้ มันนี่มันจะแนวแซ่บๆเลยพี่น้อง มาพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับทุกหม่องทุกบอน
จังไดก็คิดฮอดอาทิตย์เด้อค่ะ
โอ้
คิดฮอดทุกคนเลย
โอ้ ความคิดถึงมันบอกกันบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดหน่อยคิดฮอดหลาย เด้ตอนคานะเอา ว่าเอาบ่ใส่ซั่นพี่น้อง
ตอนน้อยเฮิร์ต
โอ้ ขาใหญ่เนาะตอนน้อยเสียได้เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าถึง พาหน่อยเลย
โอ้แมงวันก็มาพี่น้องเอาจังไดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับผมที่ติดตามบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงเนาะครับลุง บางภาพบางคำเบ้าอาจสิบ่สุภาพเด้อพี่น้องเอาเดินทางไกลๆพี่น้องแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ ให้รวยด้วยทรัพย์อุดมด้วย เงินทองเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า